ตึงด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 ึงตึงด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 ึง
พบกับรายการสร้างบ้านน้องหมานะครับ ถ้าทุกคนดูแล้วเรามาดูภาพเร็วกัน เดี๋ยวเราขอปรับแป๊บนึงนะ โอเค ได้ปรับเรียบร้อย นี่ เนี่ยถ้าเรามีไม้เยอะและเรามีอุปกรณ์และเรามีอะไรวัดนะครับ นี่ไง ไม้จะมีตาปูแต่เราต้องเอาตาปูออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า เอาออกเสร็จแล้วก็จากนั้นตัดนะครับ ก่อนตัดเราต้องใช้อะไรวัดก่อนนะครับนะเราจะทำสูงแค่นี้นะครับ มาต่อไปกันเลยบ้านน้องหมา แต่เรานอนเล่นเดี๋ยวเราให้ดูเป็นภาพนะครับถ้าแบบว่ายังไม่เสร็จสมดุลนะครับ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งเดี๋ยว อี พี สองจะสมดุล เพราะว่าเราไม่มีอัตข่ายเหล็กอะไรตั้งข้างๆนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ยังคงก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ มา ตัด อ่าตัดตรงนี้นะครับ เพื่อตัดไอ้สิ่งอ่าไม้อะไรออก เพื่อที่เราจะเอาตัวต่อเนี่ยแหละมาใส่แล้วเราต้องมีตาปูนะครับ เด็กอ่าประมาณสิบปีขึ้นไปเราไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องมีผู้ปกครอง ผู้ปกครองโนเกียไว้รับรองนะครับอ่ะจากนั้นก็ตัดไปตัดไปนี่ ผมบอกเลยว่าประมาณหลายนาทีเลยนี่ที่ผมต้องปรับความเร็วนะ ตัดนะครับ ตัดต่อไปดังนั้นก็ตัดอีกรอบหนึ่งอ่ะตัดขาดขาด ดูนะครับ มันอันตรายมากเลยนะครับ ผมไม่ทำเพราะว่ามันมีของมีดคมอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
กับพบในอีกเช่นเคยนะครับ
ต่อไปเอาตาปูไปนะครับอาวัดเลย ในผมไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับมาวัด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 เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีมา
เฮ้ยโอ้สวัสดีกันนะบ้าง
เออต่อไปมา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 ต่อไปตุ๊บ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 อืมต่อไปก็ตุ๊บนะนี่ให้ตาปูอ่อนนิดนึงแล้วก็เราต้องเลงให้ตรง ถ้าเลงแข็งแข็งมันก็ไม่ได้
หนึ่งดื้อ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 ตึงดื้อตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งดื้อตึงตึงหนึ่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 งดื้อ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 。